ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปชมรถอีกหนึ่งรุ่นกันเป็นตัวเกรดเริ่มต้นนะครับเพิ่งเข้ามานะถ้าจำไม่ผิดรุ่นนี้รุ่นไหนไปดูกันนะครับฝากติดตามเพจต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับก็เป็นเพจที่ถามเกี่ยวกับเรื่องราคารถแล้วก็จ๊อกแจ๊กแจ๊กทั่วไป <laughs> มาถึงด้านหลังแล้วนะครับก็มีรถจอดโชว์นะครับตัวแคปยังไม่มีมานะ มีแคป ZP คันหนึ่งที่เราเพิ่งถ่ายรู้ไหมว่าพี่ต่ายจะถ่ายคันไหนให้ทาย รู้ยัง หรือว่าคันนู้นดีคันไกลๆ ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้คันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสีที่ ดูสวย คือจากปัจจุบันนะครับอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยสีบรอนซ์เงินเนี่ย ไม่เคยถูกทอดทิ้ง <laughs> ไม่ใช่คำแปลกๆวะคือมันเป็นสีที่มีมาเรื่อยๆนะอะพูดง่ายๆนะครับคือสีบรอนซ์เงินไม่เคยหลุดจากลายการผลิตนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้นะแล้วก็คันนี้นะครับเป็นเจ้าตัวเกรด S Cab 4 2.2 เกรด S นะครับเกียร์ธรรมดา 756,000 บาทคันนี้นะครับก็แต่งเรียบร้อยพร้อมจะส่งมอบมีการทำอะไรให้ลูกค้าบ้างก็ติดฟิล์มนะครับหน้า 60 ข้าง 70 กันสาดไม่เอาเอาครอบมือเปิดประตูไปนะครับรุ่นนี้ เดิมโรงงานนะครับก็จะเป็นตัวล้อกระทะขนาด 15 นิ้วนะครับความกว้างของกระทะเขาเนี่ยอยู่ 6.5 นิ้วนะครับแล้วก็ขนาดมีขนาด 15 นิ้วโดยยางเดิมเนี่ยเขาใช้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวยางบริสโตนแบบนี้ นะครับกระทะตัวนี้ไม่สามารถทอดไข่ได้นะคนละอย่างกันเบอร์ยางนะครับก็จะเป็น 215 70 15 นั่นเองนี่ ยางบริสโตนดูราวิทนะครับแล้วก็การสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สเลสกันโคลงมีมาให้นะครับคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าหน้ายางคุณจะไม่สัมผัสเต็มพื้นถนนนะครับ สัมผัสเต็มพื้นถนนและยึดเกาะได้ดีเยี่ยมแน่นอน ระบบความปลอดภัยนะครับ ABS มีมาให้นะครับแล้วก็เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าตัวถุงลมนะครับตัวนี้ก็จะมี2ลูกบางคนถามว่าทำไมมี2ลูกนะ หลายลูกอาจจะเกินความจำเป็นมั้ง <laughs> เอาจริงๆแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นจุดที่โดนมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น2ลูกก็เพียงพอแล้วนะครับต่อการใช้งานเนาะ <laughs> ตัวกระจังหน้าบอกเลยว่าตัวเกรด S นะครับทำได้ทำถึงทำดีมากๆเป็นกระจังหน้าที่เฮ้ยดูไม่ขี้เหร่ ดูสวยสวยกว่าตัวท็อปด้วยนะครับบางคนก็บอกนะกระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้า multi-reflector ที่ยังไม่ได้มานะครับก็คือเป็นเจ้าตัวไฟตัดหมอกนั่นเองตัวเกรด S ยังไม่ได้นะครับ ส่วน รุ่นอื่นตั้งแต่เกรด L ขึ้นไปก็จะได้ไฟตัดหมอกมาแล้ว เหมาะนะสำหรับขับเดิมๆแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าวิ่งลักษณะแบบนี้นะครับ วิ่งลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็สีนี้ด้วย แล้วมีเสาอากาศเล็กๆข้างหลังอ่ะ อันนั้นอ่ะคนจะแตกตื่นตกใจนะครับ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนรุ่นนะเว้ย บางทีเขาไม่ใช่รุ่นนี้เขาใช้รุ่น L แล้วนะเว้ย จำดีๆนะ <laughs> บางที มีหลอกนะครับ เฮ้ยมันต้องเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้ไม่เว้ย เปลี่ยนใช้ตัวหรูกว่าเดิมเป็นตัว L นะครับ ก็นอกเครื่องแบบ <laughs> วงไพ่วงไฮโลกระจายนะครับ นิยมใช้รุ่นนี้มากๆ ขวัญใจตำรวจแต่ง <laughs> อ่ะด้านหลังนะครับก็จะเป็น ระบบการสะเทือนของเขานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแหนบวางไว้ใต้เพลานะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู นี่ ตัวนี้ตัวเชสซีเขานะ ใหญ่เลยนี่ ใช้งานได้แบบยาวนานมากๆ แล้วก็ตัวล้อกระทะนะครับ ตัวนี้ก็มีความแข็งแรงทนทานเพราะมันเป็นกระทะเหล็กไม่ใช่ฝาครอบนะ กระทะเหล็กเลยแหละน็อตล้อ6ตัวนะครับ เวลาเอาไปใส่เพลาลอยเอาไปใส่อะไรในพวกกระบะตอนเดียวเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย ว่า จะไม่แข็งแรงทนทานนะครับ6ตัว ถ้าบรรทุกจนน็อตขาดเนี่ยก็ เกิดการผิดพลาดจากการทำหรือไม่ก็บรรทุกหนักจริงๆนะนี่ การวางตำแหน่งของช่วงล่าง แหนบใช้แค่3แผ่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็วางไว้ใต้เพลาแล้วทีนี้เฮ้ยเห็นรถพวกรถยกรถอะไรเงี้ยเขาเอาพวก4ประตูไปทำเหมือนกันนะ ไอเราก็ว่าเฮ้ยยางอะไร15 นิ้วเหมือนกันไอเราก็เฮ้ยกระบะเนี่ย ที่เราขายเนี่ยมันก็สั้นอยู่แล้วนะ มันก็ไม่ได้ยาวเหมือนแคปเนาะแล้วเนี่ยไอตัว4ประตูที่เขาเอาไปทำรถยกมันสั้นกว่าเดิมอีกนะครับไปสืบหามาเขามีการตัดกระบะอีก มีการย่นอีกนะครับที่ย่นเนี่ยเพื่อให้จุดศูนย์ถ่วงมันใกล้ด้านหน้ามากที่สุดนะครับถ้าท้ายมันยาวหน้ามันจะยกประมาณนี้กระบะนูนไปนอกเรื่องกระบะ liner นะครับมีติดตั้งให้เรียบร้อยนั่นเองตัวนี้ไฟท้ายยังไม่ได้ LED นะครับสัญลักษณ์ 2.2 Max Force มีมาให้ครับผมแล้วก็บอกข่าวดีในกลุ่มเริ่มลงกันแล้วมันหลุดง่ายขนาดนั้นเหรอ430 บาท มันหลุดง่ายหรือมันโดนขโมย เอาดีๆนะครับ มาไฟท้ายมาสัญลักษณ์ 2.2 Max Force เว้ยหายกันชนท้ายไม่มีมาให้นะครับรุ่นนี้ ภายในของตัวเกรด S นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันภายในเกรด S เนี่ยประตูมันเปิดได้กว้างนี่เราก็ว่าเอ๊ะทำไมมันแคบจังเปิดได้กว้างนะครับทุกรุ่น4ประตูที่เป็นของ Isuzu จะมีสวิตช์นี่มือลอกน่าเกลียดนิดนึงนะ บอกไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนสังเกต <laughs> ไอ้ที่งัดขึ้นงัดลงตรงนี้นะครับมันลงด้านล่างน่ะมันเป็นตัวล็อกเด็กนะครับด้านบนมันก็เป็นตัวที่สามารถ ทำให้เปิดประตูจากภายในได้นั่นเองสีดำทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการคลุมผ้าไว้ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านั่นเองตัว ยางปูพื้นของตัว S จะไม่เหมือนกับพวกตัว L นะ ตัวนั้นจะเป็นชุดแท้จากตีเพชรตัวนี้เราต้องติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านั่นเอง แล้วก็ภายในกว้างไหมกว้างเลยแหละนะครับ นั่งได้สะดวกสบายเนาะ แล้วก็ผ้าบุหลังคาตัวนี้จะเป็นผ้าบุหลังคาที่เป็นสีเทานะครับลำโพงตัว S นะครับจะมีให้ทั้งหมด 2 ตัวนะ4ประตูก็มี 2 ตัวนะครับ ก็ถ้าเปิดแล้วมันไม่ดังคู่หลังเนี่ยก็ปกตินะครับ เพราะมันมีแต่คู่หน้า ติดตั้งเพิ่มแต่งเพิ่มนะครับสำหรับคนชอบเครื่องเสียง รุ่นนี้เหมาะสำหรับการเอา modify จริงๆนะครับ ตั้งแต่เครื่องเสียงยังชุดแต่งพวกล้อแม็กเนาะ ก็มีขนาดที่ใหญ่เหมือนกันนะ ที่มีให้แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะเป็นยูรีเทน 3 ก้าน มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้เลยเว้ยตัวนี้ เกรด S ทุกรุ่นนะเว้ยมีกุญแจรีโมทให้แล้ว เย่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 นะยอดขายกระจุยกระจายถล่มทลายเพราะว่ารีโมท <laughs> ตัวหน้าจอกลางนะครับ ตัวนี้หน้าจอกลาง 8 นิ้วนะครับ จะใช้ 8 นิ้วกับ 9 นิ้ว 9 นิ้วพวกรุ่น ZP ไปถึงรุ่น M แล้วก็ตัว Mu X นะครับ Elegant ขึ้นไป แล้วก็ตัวนี้ PM 2.5 ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเรามีฟิลเตอร์กรองฝุ่น PM 2.5 ให้ด้วย เกียร์นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย ยังเป็น 6 สปีดอยู่ เป็นหัวเกียร์ยูรีเทนนะครับ แล้วก็ผ้าด้านในที่ใช้วัสดุที่ทำเบาะเนี่ย เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมนะครับนี่ นั่งสะดวกนั่งสบาย แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ยูโร 5 แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.2 ตัวนี้ขับดีขับสนุกขึ้นนะครับ ทั้งออกตัวนะครับ ทั้งตอนกลางตอนปลาย 2,200 ซีซี 163 แรงม้าที่ 3,500 รอบ แล้วก็ 400 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดที่ 1,600 รอบถึง 2,400 รอบ เรียกได้ว่ารอบกว้างแล้วก็นั่งได้อย่างสะดวกสบายแน่นอน โอ้โห เตรียมเงาวับเลยเว้ย อ่ะโอเค ก็พี่ต่ายฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่าน ลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จนพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ